All New Yaris That's right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ สวัสดีครับนี่เห็นหน้าเราสองคนแบบนี้อีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
อิงแบมครับในรายการ TOYOTA Moving Around
ถูกต้องแล้วนะคะรายการที่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปสัมผัสความสนุกสนานในหลากหลายรูปแบบกันเลย
ถูกต้องครับมาดูรูปแบบของวันนี้ดีกว่านะฮะครั้งที่แล้วเนี่ยเห็นไปแล้วว่าเสียเหงื่อขนาดไหนโอ้โหต่อยเตะแยบมีฮุบด้วยนะ
อ่า
วันนี้เนี่ยเสียเหงื่อเหมือนกันครับเพราะว่าจะได้เห็นเราสองคนนะฮะไปถึงจุดสุดยอด
อะไรอะไรคือจุดสุดยอด
ก็เวลาเราปีนเขามันก็ต้องแตะจุดสุดยอดไง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แต่ว่าจะถึงจุดสุดยอดพร้อมกันหรือเปล่านี่ต้องคอยติดตามกันดูนะฮะ
ถูกต้องนะคะ ก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลแล้วกัน เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปปีนผาจำลองกันนะคะ ที่ Proclimber Thailand นั่นเองซึ่งที่นี่นะคะเขามีการจำลองผาไว้หลากหลายรูปแบบมากเลย
ใช่ครับ กำลังแขนต้องมีนะกำลังขานี่ต้องมาเลย
ใช่
ส่วนตอนนี้เนี่ยแบมต้องขอขับ All New Yaris ไปก่อนนะส่วนอิงเนี่ยเดี๋ยวจะขี่ม้าตามไป
ได้เลย
โอ้โหดูชุดนี่แบบว่าวันนี้เหมือนขี่ม้าเลยนะ
ก็เราอยากแต่งตัวหลากหลายสไตล์
หลากหลายสไตล์นะแต่ว่าเดี๋ยวมีชุดเปลี่ยนนะฮะตอนปีนแน่นอน
ใช่แล้วนะคะ ไปลุยกันเลยดีกว่า
Let's go
แบมนี่เราใกล้ถึงยังอ่ะ
ใกล้แล้วเนี่ย อีกไม่เกิน10 นาทีเนี่ยอยู่ซ้ายมือด้านหน้า
โอ้โหไวจริงๆเลยเนาะรถแบมนี่สุดยอดมากๆเลยอ่ะเหมาะกับขับในเมืองสุดๆอ่ะ
ใช่แต่ไม่ได้แค่เหมาะกับขับในเมืองนะไปต่างจังหวัดก็ขับดีเยี่ยมเลยแถมประหยัดน้ำมันอีกด้วยเพราะใน All New Yaris คันนี้เนี่ยนอกจากจะมีเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพขนาด
อือหือ
1,200 cc Dual VVTi แล้วเนี่ยก็ยังมีการดีไซน์ออกแบบนะตามหลักอากาศพลศาสตร์เลยนะ
โอ้โห
นี่ดีไซน์หลังคานี้ catamaran นะจ๊ะ
โอ้โห
ช่วยลดการปะทะของลมแล้วก็ส่งผลให้การทรงตัวเนี่ยดีเยี่ยมเลย
อย่างนี้แบมขับรถพาเที่ยวทุกอาทิตย์เลยได้ปะ <laughs> เอาค่าน้ำมันให้ด้วยนะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ กับ Proclimber Thailand นะคะซึ่งอยู่บริเวณซอยจรัญ
ครับ
11 นั่นเอง คือจะบอกว่าผาแบบนี้แบบ สบายอ่ะ ปีนได้อยู่แล้ว
จริงไหมเนี่ย
จริง
เอ็งเคยปีนมาก่อนปะ
เคย ขึ้นไปได้ประมาณเมตรเดียวอะ
อย่างนั้นเรียกว่าปีนเหรอ
ใช่แล้ว
ผมกระโดดยังสูงกว่าเลยนะ
เคยไหมเคยไหมเคยเล่นไหม
เคยเคยอันนี้เป็นกิจกรรมเวลาผมว่างอยู่แล้ว
อืม อ๋อเหรอ
ผมจะชอบปีนเขา
งั้นวันนี้นะคะมาดูว่าภารกิจของเรานะคะใครจะเป็นผู้แพ้และใครจะเป็นผู้ชนะค่ะ
จ้า เชิญ และตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับเจ้าของของ Proclimber Thailand กันแล้วนะครับไปคุยกับเขาเลยครับพี่ต้อมสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่ต้อม
อ่ะก่อนอื่นเลยครับอยากให้พี่ต้อมแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับ ก็เป็นเจ้าของ Proclimber Thailand เนี่ยฮะ เราก็ มีประสบการณ์ในการปีนตั้งแต่คำนวณง่ายๆ 1982 ครับ
โอ้โห
หมูยังไม่เกิด
คำนวณยากมากเพราะว่าเรายังไม่เกิดกันทั้งคู่เลยนะฮะ
ประมาณ 31ปีป่ะ
อ๋อ
ครับ
คะ
ผมเริ่มที่อิตาลีครับ
โอ้ค่ะ
ในช่วงนั้นเพิ่น ผมใช้ชีวิตอยู่ที่นู่น แล้วก็โตในบนเทือกเขาโดโลไมต์
อืม
อ๋อ
ครับ
คือโตในเทือกเขาเลยเหรอคะ
ก็ตอนแถวนั้นจะเป็นหุบเขาคล้ายๆแม่ฮ่องสอนนะฮะ
โอ้โห
จริงเหรอฮะงั้นก็คือชีวิต hobby นี่คือปีนเขาเลย
โอ้หลายอย่างครับ เป็น คล้ายๆเป็นแหล่ง adventure หลายๆอย่างครับครับ
adventure เลยอยากทราบถึงที่มาที่ไปของ
อืม
Pro Climber ครับผม
ก็จริงๆแล้วก็ผมก็ปีนเป็นปกติ
ครับ
หลายปีแล้วแล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราอยากทำยิมขึ้นมาให้ปีนกันเล่นๆ
ครับ
อืม
แล้วสุดท้ายก็เริ่มมีคนสนใจเพราะ
ครับ
ค่ะ
เมืองไทย เกือบไม่มีเลยในยุคนั้น
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราเชี่ยวชาญอยู่แล้ว
น้อยมาก
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วพอเรากลับมาที่ไทยเนี่ยเราก็ยังอยากสานต่อฝันของเราที่เป็น
ครับ ครับใช่
hobby ของเราใช่ไหมฮะ
ครับ
อยากถามหน่อยครับว่าปีนหน้าผานี่มันเหมือนแบบว่าปีนหอพักอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
เราไม่ต้องปีนแล้วมั้งหอพักเนี่ยเขาโดดมาหาเองมั้ง
อ๋ออย่างนั้นเลยฮะ
โอ้ตายตายตายมีแต่กระเทยโดน
อ๋อ
ที่เห็นอยู่ที่นี่เป็น bouldering ปีนสูงไม่เกิน 4 เมตร ตกมาก็ลงเบาะ
ครับ
นะครับแล้วก็อีกสไตล์นึงก็คือ
อืม
เป็นประเภท lead นำเชือกนั่นความยากสูงนะฮะ
ค่ะ
แต่คือสี่
อันนั้นจะเป็นแนวราบ
คือสี่
แนวตรงเดี๋ยว
แนว
แนวตั้ง
สูงครับแนวตั้งแต่โดย
ตรง
แนวตั้ง
ใช้เชือกนั่นจะขึ้นไปเป็น 10-20 เมตรเลย
งั้นคือ4เมตรเนี่ยคงไม่มีแนวตั้งหรอกใช่ไหมครับเพราะมันง่ายไปคือมันต้องเอนมานิดนึงใช่ไหมฮะเพื่อท้าทายหน่อย
ต้องมีลูกเล่นอะไรหน่อย
อ๋อคือมันจะเน้นลูกเล่นของตัวจับนะฮะแล้วก็ให้ skill ความยากของการเคลื่อนไหว
อ๋อตัวจับ อ่าฮะคือหมายถึงบางทีหาที่จับอีกที
นะฮะ
<laughs> อยู่บนนู้นแล้วไม่รู้ไปต่อยังไงอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
แล้วก่อนที่จะไปปีนหน้าผาจริงเนี่ยมันต้องฟิตร่างกายยังไงบ้างครับคือ
อืม
ก็
มันดูเหมือนเป็นอะไรที่โอ้โหต้องใช้พละกำลังทั้งแขนทั้งขามากๆเลยอันนี้จริงไหมฮะ
ใช่
ประเด็นสำคัญก็คือเราอะถ้ามีทักษะทางด้านกีฬาก็จะดีนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ การยืดหยุ่นก็สำคัญ
ความยืดหยุ่นเลย
สำคัญมากนะฮะแล้วก็ แน่นอนคนบอกเฮ้ยผมจะไปฟิตเนสก่อนเนี่ย Work ไหมบอกไม่ work
ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวกันแต่ถ้าเกิด
อ๋อ
มันใช้ได้แรงแต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยก็ต้องปีนสักพักหนึ่งนะฮะสัก 5 ครั้ง10
อืม
ครั้งแล้วไปปีนหน้าผาจริงแล้ว
ก็คือ ฝึกแบบนี้เนี่ยแหละคือจะตรงสายมากที่สุดใช่ไหมฮะ
ครับ
โตโยต้าเดินหน้าต่อเนื่องครบ 1 ทศวรรษขยายเครือข่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในกิจกรรมโตโยต้าปลูกป่าชายเลนปีที่ 10 ณ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบก สถานตากอากาศบางปู จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยในงานนี้ได้รับเกียรติจากนายนินนาชัยธีรพินโย รองประธานกรรมการ นายวิเชียรเอมประเสริฐสุขรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ นายเอกชัยรัตนชัยวงศ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และนายตรีรัตน์ภูคชสารศิลป์ผู้อำนวยการมูลนิธิสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนประเทศไทยนำคณะอาสาสมัครอันประกอบด้วยตัวแทนจากกลุ่มพนักงานโตโยต้าเครือข่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนกับโตโยต้าสมาชิกชมรมโตโยต้าจิตอาสา สมาชิกเครือข่ายโตโยต้า CSR Facebook สมาชิกโตโยต้าคาร์คลับและประชาชนทั่วไปจำนวนกว่า 3,500 คน ร่วมกิจกรรมโตโยต้าปลูกป่าชายเลนปีที่ 10 ทำการปลูกพันไม้ชายเลนจำนวน 60,000 ต้น โดยเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด กรมพลาธิการทหารบกกองทัพบก และมูลนิธิสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนประเทศไทย เพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าชายเลนปากแม่น้ำผืนสุดท้ายของภาคกลาง ให้มีความอุดมสมบูรณ์ มีสภาพเหมาะแก่การอยู่อาศัยให้แก่สัตว์ในระบบนิเวศชายเลน อีกทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้อาสาสมัครจากภาคส่วนต่างๆ อาทิ พนักงานโตโยต้าและครอบครัว ตัวแทนบริษัทในเครือ ผู้แทนจำหน่าย ผู้ผลิตชิ้นส่วน ลูกค้ากลุ่มสมาชิก Toyota CSR Facebook และ e-Toyota Club ตลอดจนประชาชนทั่วไป ได้มีโอกาสร่วมแสดงพลังในการตอบแทนสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยกิจกรรมโตโยต้าปลูกป่าชายเลนนี้ ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี พ.ศ. 2548 ซึ่งภายหลังจากที่กิจกรรมในวันนี้เสร็จสิ้นลง จะส่งผลให้ต้นกล้าชายเลนจากความร่วมมือของ Toyota Eco Network มีจำนวนรวมกว่า 360,000 ต้น ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้กว่า 5,000 ตันต่อปี
ครับปีนี้เป็นปีที่ 10 ที่โตโยต้าปลูกป่าที่บางปูนะครับปีนี้เราเป้าหมายก็คือปลูก 60,000 ต้นนะครับก็ป่าที่เราปลูกในวันนี้นะครับ เริ่มส่งผลมาบ้างแล้วนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตอนนี้มีนกชนิดแปลกๆที่ไม่เคยเห็นเนี่ยมาก่อน ได้เข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ สถานตากอากาศบางปูเนี่ยจะถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอีกชิ้นหนึ่งที่มีนกที่ไม่เคยเจอที่อื่นมาเจอก็มีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นที่น่ายินดี แล้วก็เป็นเกียรติแก่พนักงานหรือประชาชนที่มาปลูกป่าในวันนี้นะครับ ว่าสิ่งที่เขาทำไว้เนี่ยมีความสำเร็จ
ในช่วงเย็นก็มีกิจกรรมสนุกๆบนเวที รวมทั้งลิ้มรสหลากหลายเมนูชื่อดังจากสุดยอดร้านอร่อย และเพลิดเพลินกับคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง คุณเบนชลาทิศ และคุณอ๊อฟปองศักดิ์ที่มาร่วมมอบความสุขปิดท้ายกิจกรรมในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ ปฏิบัติการค้นหาคนที่ใช่ในสไตล์ที่เป็นคุณ เพื่อก้าวไปสู่การเป็นพรีเซนเตอร์ของ Toyota Yaris ได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ กับ Yaris The Presenter 2014 โดยในวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาก็ได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการณ คลับ 87 Plus โรงแรมคอนราดกรุงเทพค่ะ ซึ่งในงานนี้ก็ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเป็นอย่างมาก พร้อมกันนั้นยังได้รับเกียรติจากมิสเตอร์เคียวอิจิ ทานาดะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเป็นประธานกล่าวเปิดงานค่ะ หลังจากนั้นก็ได้มีการเปิดตัว Project Representative ได้แก่คุณตุ้ยธีรพัฒน์สัจกุล ที่จะทำหน้าที่เป็นพี่ใหญ่ของการประกวดในครั้งนี้ค่ะ และปิดท้ายด้วยไมค์พิรัตน์นิธิไพศาลกุล พรีเซนเตอร์ All New Corolla Altis S Sport มาร่วมพูดคุยถึงประสบการณ์ดีๆ ที่ได้รับจากการเป็นพรีเซนเตอร์ของ Toyota อีกด้วยสำหรับกิจกรรม Yaris The Presenter 2014 เปิดรับสมัครแล้วทั้ง 3 ช่องทางได้แก่ www.yaristhepresenter.com โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศ และกิจกรรม Roadshow Yaris The Presenter จนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ ใครที่คิดว่าใช่ อย่าลืมมาสมัครกันนะคะ